ครับสวัสดีครับผม อยู่กับผม Num Excavator ครับ มาพี่น้อง มาดูหน้างานครับ แดดร่มลมตกครับ ขุดคลองไส้ไก่ครับ ย้อนแสงหน่อยนะ ดูครับเนี่ย คลองไส้ไก่ขุดแบบไม่ติดปีกครับ สองคลองนะแปลงนี้ครับ นี่ครับฝั่งนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ เกลี่ยนะเกลี่ยคลองตรงนี้ครับเนี่ย เกียร์คันคู ฝั่งนี้จะกว้างหน่อยนะ ว่าได้ขยายออกมาประมาณ20เซนครับ20-30 เซนนะเพราะว่ากลัวดินไม่พอครับ กลัวดินขึ้นคันคูไม่พอครับ นี่ครับ ฝั่งที่ขุดมาแล้วครับนี่ ข้างล่างเป็นหินครับนี่ข้างล่างเป็นหินลูกรังนะครับ หลังจากขุดเสร็จแมคโครจะขึ้นไปเกลี่ยคันข้างบนครับ เก็บงานอีก วันนี้น่าจะเอาให้จบเส้นนี้นะ คลองนี้น่าจะจบครับ ขุดแบบไม่มีปีกครับนี่ จะประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวพาเดินไปดู ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็จะเป็นคันรอบนานะ5 เมตรครับรอบนาครับ รอบนา5 เมตรแต่ว่าตรงนี้จะทำนาข้าวครับนี่ ตรงนี้จะปลูกข้าว พาเดินไปดูครับ ที่ตรงนี้เฉลี่ยจะทำปลูกข้าวครับ <coughs> เฉลี่ยอยู่ที่กว้างประมาณ25 เมตรนะ รวมๆครับ25 เมตรยาวประมาณ70นี่ครับ นี่ครับอันนี้คันรอบนานะ5 เมตรนะ เอ๊ะรอยรถใครมาครับนี่ ยังไม่ส่งงานเลยรถมอเตอร์ไซค์ใครมาวิ่งครับนี่ นี่ครับนี่คันรอบนานะ นี่ครับมองมาด้านหลังนะ ทางเข้านามา5 เมตรครับยกสูงประมาณเกือบเมตรนะ เฉลี่ยครับ เฉลี่ยนะประมาณ90 เซนหรือว่าเมตรหนึ่งนะ ตรงกลางนี่ก็จะทำนาข้าวครับเนี่ย แล้วก็มีคลองไส้ไก่2 คลองครับ แล้วก็บวกคันคูนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระครับนี่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นปักหลักเรียบร้อยครับปักหลักทำแนวครับนี่ นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้องฝั่งโน้นดินอาจจะไม่สูงเท่าไหร่นะเพราะว่า ลวงขึ้นไปมีแต่ขี้ตมครับเดี๋ยวคันคูพังครับ ตรงนี้ก็ขยายสระมาอีกครับนี่ ขยายสระมาอีกคันคูก็จะอยู่ตรงนี้ครับคันคู แนวนี้ครับ เรียกโคกหนองนาหรือเปล่าครับเนี่ยน่าจะเป็นโคกหนองนาเนาะ มีหนองด้วยมีคลองไส้ไก่ด้วยครับ นี่ครับประมาณนี้นะพี่น้องนะ สระฝั่งนู้นก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูครับนี่ครับจะมีคลองไส้ไก่อยู่ คลองไส้ไก่อยู่2 คลองครับ คลองไส้ไก่มี2 คลอง แล้วก็มีคันคู ข้างคลองไส้ไก่ครับ นี่ครับคลองไส้ไก่อาจจะไม่ตรงนะเพราะว่า ทำตามพื้นที่นาครับ นี่ครับทำตามพื้นที่นาเพราะว่า พื้นที่นาตรงที่มีต้นไม้นี่มันจะเว้ามาหน่อยนึงครับนี่ จะเอียงๆมาหน่อยนึงครับ นี่ครับฝั่งนี้จะประมาณนี้พี่น้อง ฝั่งนี้คือฝั่งทางด้านทิศเหนือ นี่ครับ พาเดินชมมาพี่น้อง ใช้เวลา1 วัน วันครึ่งครับวันครึ่งพรุ่งนี้น่าจะจบนะ ลึกแล้วพี่น้องนี่กระโดดไปท่วมหัวครับนี่ คันกลางน่าจะเกลี่ยครับเกลี่ยหน่อยนึงขึ้นไปเกลี่ยนะแมคโครเกลี่ย ก็ได้เต็มแท็กแมคโครพอดีครับคันกลาง5 โมงกว่าแล้วครับ นี่นะ ประมาณนี้ครับของไส้ไก่ โอ้ถือว่าไม่ธรรมดานะขุดแบบไม่มีปีกครับนี่ ไม่ได้ติดปีกดีที่เป็นดินเหนียวนะดีที่เป็นดินเหนียวถ้าเป็นดิน ตับเป็ดหรือว่าดินทรายเป็ดนี่พังแล้วนะ ถือว่าได้ดีอยู่ครับเจ้าของนา เพราะว่าดินไม่พังนะ นี่ครับคันคูหนึ่งก็จะอยู่นี่นะ คันคูหนึ่งเนี่ยตรงไปนี่ครับแล้วก็ยก ขยายสระ นะครับขยายสระออกมาดินตรงนี้ก็จะมายกไว้ตรงนี้นะ สระก็จะกว้างขึ้นครับ ประโยชน์ใช้สอยเยอะขึ้นนะ ขยายออกมาประมาณ5 เมตรนะ จากเดิม25 เมตรครับ แล้วก็ขยายออกมาไว้ตรงนี้นะ5 เมตร ประโยชน์ใช้สอยก็จะเก็บน้ำได้เยอะครับ เวลาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรครับ เอาง่ายๆคือ เอาสระลูกใหญ่ไว้ก่อนนะ เพื่อความ สะดวกในการ ปลูกต้นไม้ครับน้ำเพียงพอ ใครสนใจทำแบบนี้ก็ ติดต่อมาได้ครับเนี่ยเบอร์ตามเพจนะพี่น้อง ราคา ย่อมเยาครับ ราคาประหยัด ได้ XCMG นะ Made in China XE135B ครับรถขุดขนาด13 ตันครึ่ง บุงจี 5.5 นะใบแท็ก70 เซนครับนี่ รถ 3,000 ชั่วโมงนะ คันนี้ครับ แกะมาปี ที่แล้วครับ งานนี้น่าจะไปติดปีกนะ ถ้าติดปีกนี่จะขุดได้เร็วกว่านี้นะถ้าติดปีก อันนี้ขนาดไม่ติดปีกนะพี่น้องนี่ จะเอาให้สุดเลยหรือเปล่าครับนี่เหลือประมาณ20 เมตรนะ ว่ากันไปครับเดี๋ยวจบงานแล้วจะถ่ายภาพมุมสูงให้ดูครับว่าเป็นไงครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเก็บรายละเอียดไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่ายังไม่ได้เอาดินตรงนี้ออกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ